สวัสดีครับผมก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพลายพร้อมทรัพย์นะครับผม วันนี้ก็มาดูกานดานะครับ ก็ ช้างที่ โดนช้างด้วยกันทำเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานผมก็มานะครับแต่ผมไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็คือมาดูนะครับผม แต่ก็ไม่ถ่ายเนาะพอดีคนดูเยอะมากนะครับผม ก็เลยมาดูช่วงเช้าเอานะครับ ช่วงกลางวันนะครับผมอ่า ดูไปก็น่าสงสารเขานะครับผม เพราะกานดานี่เป็นช้างจริงๆก็เรียกว่าช้างพิการนะครับผมเพราะว่า ตาเขาบอดข้างหนึ่งนะครับผม ก็คือถ้าเราหันมาจากทางหน้าช้างเนี่ย ตาข้างซ้ายจะบอดหนึ่งข้างนะครับ ทางกานดานะครับผม ก็เห็นว่าได้รับบาดเจ็บตรงหัวด้วยนะครับผม ก็คือเจ็บอาการสาหัสอยู่นะครับ แต่ว่า เขาก็กินหญ้าพักผ่อนได้ปกตินะครับผมแต่เราก็ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดนะครับผม เขาก็น่าสงสารนะครับนี่ เพราะว่าตัวเองก็อยู่กับโรงเฉยๆนะครับผม <laughs> แต่ว่า เราก็ไม่โทษใครเนาะนะครับมันเป็นเหตุสุวิสัยนะครับผม เป็นเหตุสุวิสัย แค่กานดาปลอดภัยก็ดีแล้วนะครับผมคือไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้วเนาะนะครับผมแต่ว่าหลังจากนี้ก็ยังวางใจไม่ได้นะครับผมก็คือต้องดูอาการก่อนนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าภายในเจ็บหนักขนาดไหนนะครับผมเราก็มองไม่ออกเนาะนะครับ แต่พวกอาหารการกินเขาก็กินได้ปกตินะครับผม กินได้ปกติแล้วก็ พักผ่อนนะครับการนอนการอะไรนี่ก็ปกตินะครับผม ก็สอบถามพ่อควานมาเบื้องต้นนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็มานั่งเล่นอยู่นี่ได้สักพักหนึ่งแล้วเลยนะครับผมก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ ก็น่าสงสารเนาะนะครับผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกนะครับแต่ว่า มันเป็นเหตุสุวิสัยนะครับ ตอนนี้เขาก็กิน กินอ้อยนะครับอย่างเด็ดอร่อยเลยนะครับผม ก็โยนให้สอง อ่าสองต้นนะครับผม โยนอ้อยให้กิน แต่ก็อาจจะช่วยกานดานะครับผมขอให้หายเจ็บไปไวเนาะนะครับผม ขอให้ กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับผม ขอให้กลับมาปกติเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่อยากให้เจ็บหนักไปมากกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์กันไปนะครับผม ข่าวซวยเนาะนะครับ อย่างหนึ่งก็ตัวผู้เขาก็มีงาเนาะมีอาวุธนะครับผมกานดานี่ก็เป็นเพศเมียนะครับผม จะสู้ตัวผู้ก็คงจะไม่ไหวนะครับ เหตุสุดวิสัยแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเนาะนะครับแต่ว่า มันก็เกิดขึ้นจนได้นะครับผม แต่ก็เอาใจช่วยกานดานะครับให้น้องหายเจ็บไวๆนะครับผมกานดากานดานี่อายุยี่สิบสามปีนะครับผม เป็นคุณแม่ลูกสองเหมือนกันนะครับนี่ มีลูกมาสองเชือกแล้วนะครับ ก็มาถ่ายคร่าวๆให้ดูนะครับผม ก็คงไม่มีอะไรมากเนาะนะครับผมอย่างน้อยๆก็เห็นเขา กินได้ปกตินะครับผมอาการก็ปกตินี่ก็ อุ่นใจแล้วเนาะนะครับผมคงไม่เป็นอะไรมากนะครับ แต่เราก็ต้องดู ดูอาการกันต่อนะครับผม ฝากใจช่วยพ่อควานแม่ควานด้วยนะครับ ดูแลน้องกานดานะครับผม ก็ให้หายเจ็บหายป่วยไวๆนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คงต้องขออนุญาต ตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ